วันนี้มาตอบคำถามของเพื่อนเราท่านนี้นะคะ ท่านบอกว่าท่านไม่เคยศรัทธาในตัวเอง
เกลียดตัวเองดูถูกตัวเองนะคะแหม่มจะบอกว่า แหม่มเองนะคะเมื่อก่อนที่ยังไม่ตื่นรู้สัจธรรมแหม่มก็เป็นแบบนี้เลยค่ะแหม่มเกลียดตัวเองชนิดที่แบบเกลียดสุดหัวใจแหม่มไม่เคยศรัทธาในตัวเองและไม่เคยกลับมาเข้าใจตัวเองเลยว่าแท้จริงแล้วตัวเองต้องการอะไรตัวเองต้องการแบบไหนต้องตัวเองเป็นใครมาจากไหนและจะไปที่ไหนไม่เคยรู้สิ่งเหล่านี้เลยรู้แต่เรื่องของคนอื่นนะ เรื่องของคนอื่นนี้เป็นยังไงเรารู้หมดเลยนะแต่สิ่งที่ไม่รู้เลยก็คือเรื่องของตัวเองสิ่งคนที่เราไม่เคยรักเลยก็คือตัวเราเองนะคะแต่คนอื่นเนี่ยคือเรานะโยนความรักให้เขาไปหมดเลยนะคะรักคนอื่นแบบสุดหัวใจอะไรแบบเนี้ยนะคะแต่พอวันนึงที่คนอื่นเขาก้าวออกไปจากชีวิตเราเนี่ยเราก็เสียใจเหลือเกินเราเราเจ็บปวดเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วบางทีเราเรากลับมาทำร้ายตัวเองด้วยนะแต่แหม่มโชคดีมากนะคะในครั้งนั้นที่แหม่มจะทำร้ายตัวเองแหม่มกลับได้ยินเสียงของที่มันดังออกมาจากข้างในแหม่มก็ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเสียงของใครนะคะแต่ว่าพอเราได้ยินเสียงนั้นน่ะเขาบอกให้แหม่มไปบวชไงฮะแหม่มก็ไปบวชนะคะแต่ในระหว่างที่แหม่มไปบวชแหม่มก็ได้ยินเสียงคำคอรหาต่างๆนานาว่าแหม่มบวช เพราะหนีรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วไม่นะเพราะแหม่มต้องการการหลุดพ้นค่ะแหม่มต้องการแสงสว่างแห่งการหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงเลยนะคะพอแหม่มได้เข้ามาอยู่ในเส้นทางแห่งแห่งธรรมะหรือว่าแห่งสัจธรรมเนี่ยค่ะ มันก็ทำสมาธิปฏิบัติมาเรื่อยๆก็ทำสมาธิมาเรื่อยๆยิ่งได้ยินเสียงภายในตัวเองชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะคะแล้วมันก็พอจิตเราเข้าสภาวะมันเริ่มกลับมารักตัวเองเป็นจากที่ไม่เคยรักตัวเองและก็เกลียดตัวเองแล้วก็เป็นคนที่เกลียดคนอื่นแบบสุดหัวใจจริงๆเลยนะคะมันเป็นความเกลียดที่สุดโต่งจริงๆอะนะคะพอวันนึงที่จิตเราเข้าสภาวะความเกลียดตรงเนี้ยมันหายไปหมดเลยมันเป็นแต่มันมันเหลือแต่ความรักอะค่ะจากความเกลียดมันกลายเป็นความรักมันกลายเป็นจิตใจเราที่มันมีแต่ความรักความเมตตาความอ่อนโยนมันมีแต่ความรักที่มีให้ตัวเองนะในวินาทีที่แหม่มรักตัวเองได้แบบสุดหัวใจแหม่มซาบซึ้งเหลือเกินเลยนะคะแหม่มกอดตัวเองและแหม่มเข่าทรุดลงเลยนะคะแล้วนั่นแหละในวินาทีนั้นนะคะทำให้แหม่มกลับมาศรัทธาตัวเองกลับมารักตัวเองมาเคารพมานับถือมาให้เกียรติตัวเองจากนั้นมาแหม่มไม่เคยคิดทำร้ายตัวเองอีกเลยและแหม่มก็เข้าใจอย่างแท้จริงแล้วว่าคนที่รักแหม่มอย่างแท้จริงก็คือตัวตนภายในของเรานี่เองค่ะก็คือจิตวิญญาณของเรานี่เองค่ะฉะนั้นนะคะเรากลับมารักเขาบ้างหรือยังเรากลับมาขอโทษเขาหรือยังในสิ่งที่เราเคยทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจทำให้เขารู้สึกไม่ดีมาตลอดเรากลับมาขอโทษเขาแล้วหรือยังนะคะเรากลับมาหาเขาบ้างนะคะยิ่งถ้าเรากลับมาหาเขาบ่อยๆนะคะถ้าเรา เอ่อเอ่ออยากจะกลับมาอย่างลึกซึ้งจริงๆนะคะให้เราหลับตาจินตนาการเห็นเขาเป็นคนคนหนึ่งเลยที่อยู่ที่อยู่ตัวตนที่อยู่ข้างในเราอ่ะเป็นเด็กคนหนึ่งเลยนะคะแล้วเราก็ไปขอโทษเขาในเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เราเคยทำให้เขาแบบรู้สึกไม่ดีอะค่ะผ่านมาทำบ่อยๆนะคะทำบ่อยๆแล้วเราจะ ซาบซึ้งไปเรื่อยๆแบบอัตโนมัติเองนะคะแหม่มเองก็เริ่มจากตรงนี้แหละค่ะนะคะและทุกวันนี้นะคะแหม่มตั้งแต่แหม่มรักตัวเองมาแหม่มไม่เคยโหยหาความรักจากข้างนอกอีกเลยไม่เคยวิ่งหาความรักจากใครอีกเลยแหม่มอิ่มเต็มแล้วอิ่มเอมแล้วมันไม่ต้องการจากใครแล้วนึกออกไหมคะฉะนั้นค่ะถ้าเราอยากรักเคารพนับถือศรัทธาตัวเองนะคะอยากจะให้เกียรติตัวเองเป็นต้องกลับมารักตัวเองให้ได้กลับมารักจิตวิญญาณกลับมารักตัวตนภายในของเราที่เขารักเราเหลือเกินค่ะตั้งแต่วินาทีที่แหม่มได้สัมผัสความรักของพระเจ้าในตัวนี้ในตัวเองเนี่ยค่ะแหม่มรู้สึกว่าโอ้โหมันช่างช่างไม่น่าเชื่อเนาะว่า มันจะมีความรักแบบนี้อยู่ดำรงอยู่อะค่ะมันไม่น่าเชื่อแต่เขามีอยู่จริงนะคะเมื่อใดที่เราได้เข้าไปสัมผัสนั่นแหละเราถึงจะรักตัวเองเป็นฉะนั้นนะคะให้เรากลับมารักตัวเองให้มากๆให้เกียรติตัวเองให้มากๆอย่ามาทำร้ายเขาเลยค่ะเพราะว่าเขามาอยู่ในกายนี้เขามาเพื่อยกระดับจิตนะคะเขามาเพื่อมาขัดเกลาตัวเองนะคะฉะนั้นเหตุการณ์ใดก็แล้วแต่หรือใครก็แล้วแต่ที่มาสร้างเหตุการณ์สถานการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับชีวิตเราให้เรากลับมาขัดเกลาตัวเองมายกระดับจิตตัวเองมาเปลี่ยนมุมมองใหม่เปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยน mindset เปลี่ยนวิธีคิดใหม่นะคะให้เป็นในทางที่ดีในทางพระเจ้านะคะให้เราให้อภัยคนนั้นให้ได้แต่แหม่มเข้าใจนะคะว่าถ้าจิตถ้าเราไม่เข้าจิตเราไม่เข้าสภาวะนะคะหรือว่าไม่เข้าถึงพระเจ้าในตัวเราจริงๆอ่ะการให้อภัยมันเป็นเรื่องยากแต่เราก็ต้องฝึกให้อภัยค่ะเมื่อใดที่เราให้อภัยคนคนนั้นได้จากจิตวิญญาณจริงๆกรรมทุกอย่างมันจะสลายไปหมดเลยอันนี้มันคือเรื่องจริง ที่ที่บางทีเราอาจจะไม่เชื่อนะแต่มันคือความจริงนะคะลองกลับมารักตัวเองดูอย่าดูถูกตัวเองอย่าทำร้ายตัวเองค่ะนะคะ